ครับสวัสดีครับเช้านี้ก็อยู่ที่ ทุ่งบัวสวรรค์ทุ่งที่1นะครับของ อุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับ มาช่วงนี้ ก็บอกว่ามี ดอกบัวสวรรค์หรือดอกกระเจียวนี่บานประมาณ 50% นะครับแต่ก็ถือว่า อลังการมากนะฮะ ไปถึงนู้นนู้นนู้นเลยนะครับ ทางนี้นะฮะบรรยากาศฝั่งนี้ เมื่อคืนก็พักที่ ลานกลางเต็นท์ ผาพ่อเมืองอยู่ตรงนู้นนะเดินมา 2 กิโลกว่าๆถึงมาถึงที่นี่ พอเดินมา อ้าวเจอคน ขึ้นมาตรงนี้แยะเลยเขาบอกเอารถมาถึงได้อยู่ฝั่งนู้นจอดรถทางนู้น ครับไม่เป็นไรออกกำลังกายเดินมาแล้ว ดูดอกกระเจียวใกล้ๆนะฮะ